The Moment Podcast Moment ดีๆมีได้ทุกวัน
ทีนี้หลังจากให้คีโมแล้วจบเลยไหมหรือว่าต้องมีอะไรต่อ
ยังค่ะโดนไป8โดส8โดสเนี่ยคือว่า4โดสแรกเนี่ยคือเขาจะทำทุก3สัปดาห์
อ๋อโอเค
ก็คือทุกวันพฤหัสก็ไปเพราะว่าต้องถ่างออกเพราะยามค่อนข้างแรงกว่าเราจะฟื้นตัวอีกอะไรอีก
อ่าฮะ อ่า อืมอืม
2-3 วันแรกนี่ก็คือโอ้ หัวทิ่มหัวต่ำกันนะคะ
ครับ
แล้วก็อาหารก็ทานไม่ค่อยได้
มีอ้วก
มีคนบอกว่าเหมือนแพ้ท้องแต่ว่าเราก็ไม่เคยท้องเราก็ไม่ทราบหรอกว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าก็คือต้องทานอะไรเปรี้ยวๆ
อ่า อ่า อ่า
อาหารอะไรเงี้ยบางอย่างก็บางทีได้กลิ่นตัวคนยังรู้สึกแบบเหม็นแล้วไม่อยากมาอยู่ใกล้เลยอะอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้น
ครับ ถึงขนาดต้องอ้วกออกมาเลย
ก็มีค่ะแต่ว่าเขาจะให้ยาที่เหมือนยาต้าน
อืมอืม
เพื่อไม่ให้อาเจียน
ยาต้านการคลื่นไส้
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคทีนี้เราโดน8โดสเมื่อกี้ที่บอก
ค่ะก็คือ4ช่วงแรกเนี่ยเป็นทุก3สัปดาห์
อืม
ไปให้ที หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะหมอก็จะแบ่งยาเป็นทุกสัปดาห์
ครับ
เพื่อให้ยามันเบาบางแล้วค่อยๆเข้า
อ๋อโอเค
ก็ไปทุกสัปดาห์ทุกวันพฤหัส
อ่า
ตรงนั้นก็กินระยะเวลาประมาณหลายเดือนเหมือนกันนะ
ก็เอาเรื่องอยู่
ก็ทำตุลาก็ไปเสร็จประมาณ เมษามีนาต้นมีนาเสร็จประมาณ6
อื ม
ตุลา
ก็อีก6 เดือน ก็ปีนึงแล้วล่ะตอนเนี้ย <laughs> จากสมุย6 เดือนแล้วก็มาแค่คีโมอีก 6 เดือน
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ใช่
ก็ถือว่านานเลยทีเดียวทีนี้หลังจากให้คีโมเสร็จเราต้องไปฉายแสงต่อ
นั่น ฉายแสง ใช่ฉายแสงก็ฉายแสงที่โรงพยาบาลเดิมคือมันประกอบกันนะคะหมอเขาก็จำเป็นที่จะต้องทำให้มันครบกระบวนก็เราก็ศรัทธาในตัวหมอแล้วก็ต้องเชื่อการฉายแสงก็เหมือนเป็นอะไรที่แบบร้อนวาบไปตรงบริเวณที่มีปัญหาค่ะก็จะฉายแสงไป
อืม ครับ อ๋อจะฉายไปเฉพาะตรงจุด
ใช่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 ค่ะ
ตรงนั้น อืมก็ จากที่ฟังเรื่องราวของคุณนุ่นนะครับก็ค่อนข้างเดือดกันเลยทีเดียว <laughs> นะเรามาคุยกันถึงกำลังใจบ้างผมเชื่อว่านะครับคนที่ประสบกับโรคร้ายต้องเป็นคนที่มีกำลังใจ
ก็มาจากกำลังใจทุกทิศทางนะคะ
มาอืม
เริ่มต้นเลยก็คือ พ่อแม่ครอบครัว
อืม
น้องสาวคุณยายลุงป้าน้าอาแล้วก็ที่สำคัญคือสามี
อืม อืม อ่าโอเค
นะคะก็คือชั้นใน
ครับ
นะคะที่อยู่ในครอบครัวเรานะคะลูกพี่ลูกน้องอะไรก็ตามแต่ทุกคนก็อยากได้อะไรบอกอยากทานอะไรบอกนะอุปกรณ์ต้องการอะไรแต่ผ้าโพกผมหรือว่า
อืมอืม อืม ครับ อืม อืม
จะอะไรก็ตามแต่อาหารการกินกินอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็
ดูแลเต็มที่
ใช่ชั้นต่อมาก็คือคนที่ทำงานเป็นเจ้านายก่อนเจ้านายนี่สำคัญมาก
อืมอืมอืม
นะเจ้านายก็มีหลายท่านแล้วก็ทีมงาน
อืม ครับ
นะที่เข้าใจว่าเขาก็ต้อง cover ในช่วงนั้น หวังที่ไม่มีเรา
อ๋อใช่ใช่อืม
นะคะเพื่อร่วมงานอะไรเงี้ยก็
อืม
work from home ไปอะไรไปด้วยตอนนั้น
ครับ ก็ฟังดูเหมือนคุณนุ่นก็มีกัลยาณมิตรที่ดี
โชคดีมาก
รอบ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 ๆตัวเลย
ถือว่าเป็นคนโชคดีมากที่ว่าเรารู้เลยนะว่าวันที่เรามีปัญหาเนี่ยเราเหมือนกับว่าเหมือนจะดิ่งเหวแต่ว่ามันไม่ได้ลงไปที่เหวขั้นสุดน่ะ
อืม อืม อืม
มันก็ลงไปกลางๆแล้วมันเหมือนมีใครมาอุ้มชูช้อนเราไว้อะ
ขอเจาะลึกนิดนึงนะฮะก็คือผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่
ค่ะ โอ้เรื่องนี้มา
<laughs> คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาให้กำลังใจกับเรายังไงบ้าง
คือเขาก็เก็บอาการเก่งนะแล้วก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะ
อืม
แต่พูดมาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันก็ตรงเป้ามากๆเลยนะ
ครับ
อย่างเช่นแบบอย่างคำพูดพ่ออย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า คืออย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สิ
อืม
คือคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแล้วมันก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้
อืม อืม
ส่วนของคุณแม่เนี่ยก็คือว่าคือทำก็ต้องทำลูกคือจะต้องหาหมอทำทรีทเมนต์หรืออะไรที่แพทย์ปัจจุบันวิทยาศาสตร์บอกอะ
ครับ
วันนี้ไม่ต้องไปคิดถึงข้างหลังคือมีหน้าที่เดินหน้าอย่างต่อไปอย่างเดียว
อืม ก็สองคำนี้ก็จำจนวันตายเลย
ใช่แล้วน้องนั้นเขาก็ไม่พูดเลยนะก็คือทุกอย่างก็คือปกติก็คือใช้ชีวิตปกติกินอยู่อะไรยังไงคือปกติอ่ะ
อ๋อโอเค อืม อืม อืมอืมแล้วสามีล่ะครับ
สามีนี่ก็ยิ่งทำแบบชิลแล้วก็สบายทุกอย่างสบายทุกอย่างแบบจัดการได้คือแต่จิตใจข้างในเป็นไงไม่ทราบนะคะ
อืม เข้าใจ
แต่ว่าทุกอย่างคือมันเป็นเชิงบวกอ่ะคือคุณต้องสร้างบรรยากาศให้มันเป็นเชิงบวกแล้วก็ไม่ต้องทำว่าเราเหมือนแบบโอ้โหป่วยมากจนทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วขณะที่ตัวเราเองอ่ะก็ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะ
อืม อืม อืมใช่ อืมอืม
คือก็บ้าพลังพอสมควรคือว่าตอนให้ยาเนี่ย
ครับ
ให้ยาเสร็จ 2-3 วันอ่ะลุกขึ้นมาเดินออกกำลังกายนะ
โอเค
คือที่บ้านมีเทรดมิลใช่ไหมก็ย้ายบ้านจากที่ออกไปอยู่ข้างนอกบ้านสามีก็ย้ายกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านแม่
อ่าอ่า อืมอืมโอเค
เพื่ออยู่ใกล้ชิดแม่อยู่กับพ่อแล้วก็มีพี่เลี้ยงที่อยู่กันมาตั้งแต่อายุ14ก็อยากจะกินอะไรก็บอกทำอะไรอะไรยังไงน้ำมะนาวทุกเช้าอาหารต้องเชิงเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
โอเค ครับ อืม อืม
ไม่งั้นคือจะทานอะไรก็จะออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเพื่อที่ว่าให้ร่างกาย มันขยับเขยื้อน
ครับ
ไม่ใช่ว่าป่วยให้ยาแล้วก็นั่งเฉยๆมัน
โอเค อืมเข้าใจได้ก็คือ
พอฟังมาเยอะฟังข้อมูลมาเยอะแล้วก็แบบพยายามจะทำอะไรขยับเขยื้อนเดินออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์เพราะอากาศมันคือสำคัญไหมคะ
อืม ครับ อืมตอนที่ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านคุณแม่เนี่ยที่ไปรักษาตัวเนี่ยเนาะไปอยู่นานไหมฮะรักษาตัวอยู่นานไหม
ก็หลายเดือนนะคะหลายเดือน
อืม อืม
ก็เอาเป็นว่าตั้งแต่ให้คีโมอ่ะ
อืม
จนกระทั่งถึงฉายแสงอ่ะก็
ครับ
กลับมาอยู่กับแม่ก็มี 6-7 เดือนได้
คือฟังดูแล้วเนี่ยนุ่นใช้เวลาประมาณเกือบ2 ปีเลยไหมในการที่จะต่อสู้
เกือบค่ะเกือบ ใช่
ตั้งแต่เริ่มต้นมาจน
ใช่ใช่ เพราะเราไปเสียเวลา6 เดือนตอนที่เราหนี
หนีคีโม
มันเลยยาว
อืมอืม
ก็จำได้ว่าน่าจะมาเสร็จประมาณปีต้น61ก็ค่อนข้าง recover ละ
อยากให้นุ่นเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอชีวิตหลังจากที่เราฝ่าฟันต่อสู้กับโรคร้ายเนี่ย
อือฮึ อือฮึอือฮึ อืม
ชีวิตเปลี่ยนไป เยอะไหมฮะ
ชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแล้วก็การมองโลกก็เปลี่ยนคือสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่แบบก็เคร่งเครียดแล้วก็มันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นคือเหมือนว่า
อืมอืม
เราอยากจะกำหนดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมาเจออย่างเงี้ยปุ๊บอะคือชีวิต มัน
ปล่อยวาง
ก็เท่านี้
อืม
อันดับแรกเลยนะที่มะเร็งสอนคือมันเหมือนกับว่าตอนนั้นที่เป็นตอนแรกอะรับไม่ได้กับว่านี่ฉันจะต้องตายแล้วเหรอฉันยังอายุเท่านี้ฉันจะตายแล้วเหรอแล้วก็กลัวความตาย
อืม อืม อื
แต่ว่าพอมันอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามนุษย์เราทุกคนมันก็ต้องตายอะ
ครับ
แต่ว่ามันจะตายตายเมื่อไหร่ตายยังไงตายตอนไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางมากขึ้น
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เขาสอนอีกเนี่ยก็คือว่าคือการให้ยาของเราเนี่ยมันยาวนานมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามานั่งถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็ทุกข์ใจเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปรับเป้าเราแล้วละถ้าช็อตเนี้ยก็คือแค่อาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวเราจะไปให้ยาละ
อืม ครับ
คือก็คิด moment ที่มันเป็นปัจจุบัน
อ๋อโอเคอยู่กับปัจจุบัน
คิดเท่านี้ อยู่อาทิตย์นี้ก็คือคิดเรื่องอาทิตย์นี้
อืม
ให้ยาเสร็จแล้วโอเคจะยังไงต่ออะไรเงี้ยจะไม่คิดช็อตยาวว่า
อืม อืม
ฉันต้องไปจบที่มีนาหน้าเลยเหรออะไรเงี้ยก็จะไม่คิด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ ตอนนี้ปรับเป้าตัวเองละไม่คาดหวังอะไรมาก
อืม อืม
ไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไรเยอะ
ครับก็เหมือนกับเราเดินทางสายกลางเนาะใช่ไหมแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน
เดินทางสายกลาง ผ่อนแล้วก็คิดให้มันเป็นบวกบวก
อย่างเรื่องอาหารการกินอย่างนี้เราก็ปรับทุกอย่าง
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องอาหารการกิน
อ๋อ โอเค
อาหารต้องเปลี่ยน
ครับ
คือคุณจะมากินเนื้อสัตว์มากไม่ดีนะหมู
ครับ
เนื้อไก่เนี่ยคือถ้าคุณดูต้นตอไม่ดีแล้วมันมีการ
อืมอืมอืม
inject ฮอร์โมนอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม
คือมัน toxic กับร่างกายทั้งนั้น
ครับ เห็นเขาบอกไอ้การที่เราเป็นมะเร็งเนี่ยอาหารมันจะมีธาตุเย็นกับธาตุร้อน
ถูกใช่
ใช่ไหมฮะไอ้พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ
ใช่ ใช่เป็นธาตุร้อน
มันจะเป็นธาตุร้อน
ใช่ผักก็มีฮะผักผลไม้มีธาตุร้อนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องเลี่ยงอาหารพวกที่เป็นแบบอย่างพริกไทยหัวหอมใหญ่
โอเค ครับ อ๋อโอเค อ่า
หอมแดงอะไรที่มีรสเผ็ดนะคะส่วนใหญ่มีฤทธิ์ร้อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้คีโมเนี่ยพวกนี้คือต้องหลบทานไม่ได้คือให้ยาไปแล้วมันร้อนอยู่แล้วอ่ะ
อ่า อ่า ครับ อื
เพราะนั้นต้องทานของเย็นๆ
ม อืมอืม
นะคะก็ต้องศึกษาว่าอะไรคือของเย็นกล้วยแบบไหนกล้วยน้ำว้านะไม่ใช่กล้วยหอม
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าผลไม้ก็ต้องทานแบบแก้วมังกรทานเชอร์รี่ทานชมพู่
ครับ อืมอืม
คือถ้าคุณไปแบบทุเรียนเงี้ยไม่ใช่
<laughs> โอเค
<laughs> นั่นคือลิ้นร้อนลิ้นจี่อะไรเงี้ยอะไรที่มันหวานมากๆค่ะมันคือลิ้นร้อนแล้วมันก็จะเข้าไปมันทำให้
<laughs> ผอมกันเลยทีเดียว <laughs> เออ เออเออ ได้
มันยิ่งร้อน
เมื่อสักครู่ที่เราคุยกัน เห็นนุ่นพูดถึงในเรื่องของการเดินทางสายกลาง
ค่ะ
นุ่นปฏิบัติธรรมด้วยไหมครับ
ปฏิบัติธรรมครั้งแรกเนี่ยเพื่อนรักพาไปอายุ17ตอนนั้น
17 ปี
ใช่ไปคุณแม่สิริแถวบางแค
อ๋อ
นั่นน่ะคือ
อ๋อผมก็ไป
อ๋อ
ผมก็ไป
โอเคอนุโมทนาก็คือว่าเขา
อ่าโอเค ครับ
ไปนั่งตรงนั้นก็อยู่กัน7วันนะคะ
ครับ
นั่นน่ะคือครั้งแรกที่เข้าไปสัมผัส
ครับ
นะไปนั่งสมาธิไปอะไร
ครับ
หลังจากนั้นถ้ามีโอกาสก็ทำเรื่อยๆ
อืม
นะคะทำมั่งหยุดมั่งทำมั่งหยุดมั่งอะแต่ว่าเป็นคนที่ หันเข้าหาอันนี้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมอะไรมาตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นวันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันได้หยิบมาใช้นะ
อืมเข้าใจ
มากๆเลย
อืม
อย่างสมมุติจะฉีดยาอย่างเงี้ย
ครับ
ทำยังไงให้แบบเขาฉีดยาแล้วเราไม่กระตุกแขนนะไม่กระตุกแขนหรือชักแขนออกหรือว่ารู้สึกว่า
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดจิตว่าเนี่ย เขากำลังจะจิ้มแล้วนะ
อืม
พอจิ้มเสร็จก็ต้องกำหนดว่ามันเจ็บนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันได้ดึงมาใช้นะศาสตร์ของธรรมะ
มันคือการปฏิบัติเลยเนาะ
ใช่
คือปฏิบัติอยู่กับอารมณ์อันเดียว
ใช่ใช่แล้วก็พยายามแบบก็เนี่ยแหละปล่อยวางไม่คิดอะไรเยอะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ต้องสวดมนต์คือเขาว่ากันว่าเสียงสวดมนต์เนี่ยมันเป็นเสียงที่ทำให้เซลล์ออกมาสวยงาม
อ๋อครับ
ใช่ไหมคะเหมือนมีคนเขาสอนว่าเนี่ยอย่างแก้วน้ำอย่างเงี้ยคุณวางไว้ถ้าคุณพร่ำพูดแต่คำไม่สุภาพคำด่าคำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม
ไอตัวผลึกของน้ำอะค่ะมันจะหน้าตาน่าเกลียด
ครับ อ๋อโอเค
แต่ถ้าคุณพูดจาดีๆนะคะว่าพูดแต่สิ่งมงคล
อืมสวยเลย
ผลึกจะดี
อ๋อโอเค
ใช่ ผลึกจะสวยงามเพราะนั้นมันก็เหมือนกับร่างกายเราอะจิตใจเรา
ความ อืมอืม
เราต้องใส่แต่เรื่องดีๆ
ครับ
ใส่ในสิ่งที่เป็นมงคล
ครับ
ซึ่งและอีกอันนึงที่อยากจะบอกคือว่า เรื่องของศาสตร์ของการกำหนดจิตเนี่ย
ครับ
มันรู้ว่ามันมีผลนะ
ครับ
คือถ้าเรากำหนดจิตว่าเราทำได้อะมันต้องทำได้
อืม
แต่ถ้าเรากำหนดจิตไม่ได้ว่าเราไม่ได้หรอกมันยากไป
ครับ
มันต้องเฟลแน่ๆเลยอะไรเงี้ยมันจะมีผลให้เราอะไปในทางนั้น
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าต้องสู้
อืม ครับ
แล้วมันต้องรอด
ครับ
นั่นคือสิ่งที่กำหนดในใจตลอด
อืมโอเคเอาละครับเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ คือจากประสบการณ์ของนุ่นเนี่ยนุ่นได้ข้อคิดอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้ชีวิต
ก็อันดับแรกเลยนะคะก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะสุดท้ายคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็ต้องทำร่างกายของเราแล้วก็จิตใจเราให้ดี
อืมอืม
เพราะว่าคงไม่มีใครมาช่วยเราได้เนาะถ้าเราจะไม่ว่าจะคิดดีคิดร้ายคิดบวกคิดลบเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรา
ครับ อืม
เพราะนั้นเราต้องจัดการตัวเราให้ได้
ครับ
อันนั้นคือข้อแรกต่อมาเลยก็คือคนเราเนี่ยถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีแข็งแรงเนี่ยเราก็ต้องลุกขึ้นมาออกกำลัง
อืม อืม ครับ
นะดูแลร่างกายตัวเองออกกำลังทานอาหาร
อืมอืมอืมทานอาหารอืม
อันนี้คือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า you are what you eat เนี่ยคือมันใช่เลยอะ
ครับ
ทานผักผลไม้ออกกำลัง
อืม อืม
ใช้ชีวิตให้มีความสุขอะ
อืมอืม
ปล่อยวางอย่าคาดหวังอะไรเยอะ
ก็คือปรับ
ทำใจ สบายๆปรับทัศนคตินั่นคือสิ่งที่ประสบพบเจอ
ทัศนคติ อืมอืม อืม
นะคะ
สุดท้ายนี้นุ่นอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ฟังบ้างไหมฮะ
สำหรับท่านที่เป็นนะคะ
ครับ
ก็คือว่าขอให้ตัวเองต้องมีพลังใจที่จะสู้
อืม
อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเนี่ย
อืม
บางทีอย่าเพิ่งไปคาดการณ์ไว้ก่อน
อืม
ว่าจะแย่แล้วต้องตายแน่หรืออะไรเงี้ยเพราะจริงๆตัวเองตอนต้นก็เป็นอย่างนั้นว่า
ครับ
ฉันต้องตายแน่ๆก็คือทำให้ดีที่สุด
อืม ครับ
นะคะ ใช้ทางสายกลาง
อืม
คือผสมผสานทางวิทยาศาสตร์แล้วก็แพทย์ทางเลือก
ครับ
นะคะก็ฟังหมอแล้วก็ต้องสรรหาหมอที่อาจจะฟังหลายๆทางคือหมายถึงว่า
อืมอืม
มี second opinion หรืออะไรก็ตามแต่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่อืม
เราตั้งใจแล้วเราก็พิจารณาให้ดีแล้วเราก็เลือกหมอที่ใช่เพราะหมอก็สำคัญ
อืม ตัดสินใจอืมอืม
นะคะว่าเราจะพาเราไปทางไหน
ครับ
คนรอบข้างก็สำคัญ
ครับ
นะคะที่จะส่งเสริมบรรยากาศในบ้าน
อืม
นะคะเราก็คนรอบข้างก็ต้องรู้ว่าผู้ป่วยเนี่ย คนที่ประสบตรงนี้คือมี
อืม
character หรือจริตยังไงก็ต้องดูแลไปตามนั้นเช่นบางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากให้พูดถึง
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
นะคะ ยังเป็นปกติ
อืมอืม
ก็ต้องทำตัวให้เป็นปกติ
อืม
นะคะอย่าไป
เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ทำกันเราอืม
ใช่ใช่อย่าไปทำให้มันอะไรมากมายเนี่ย
อืมอืม
มันก็จะไปได้เรื่อยๆใจต้องสู้
อืมอืม
คนคือผู้ป่วยก็ต้องสู้คนรอบข้างก็ต้องสู้
ครับ อืมอืม
ก็เพิญเสียดายวันนี้ไม่ได้สามีไม่ได้มาแต่ว่าเราก็ไม่ได้ฟังว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาต้องปรับตัวและทำตัวอย่างไร
อืมเสียดายมากอืม อืม อืม
คนรอบข้างก็ต้องตั้งรับนะคะแต่ก็โอเคโชคดีตัวเองก็ไม่ได้ไปอารมณ์เสียหรืออาละวาดอะไรใครสามีก็เคยบอกว่าเป็นผู้ป่วยที่ดี
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ
ก็คือต้องสู้อย่างเดียวสวดมนต์ไหว้พระและทำบุญอันนี้คือนุ่นว่าช่วยได้
ครับ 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 ครับ
นะเพราะว่า คิดว่าส่วนหนึ่งก็มีบุญรักษาอยู่
อืม
นะคะที่มันจะตกก็ไม่ได้ตกเหวลึกอะ
อืม ก
แล้วก็อด็ทนไปให้ถึงวันที่เราต้องสำเร็จน่ะต้องมีสักวันเพียงแต่ว่าวันนี้คุณต้องเดินไปข้างหน้าแล้วคุณอย่ามองข้างหลัง
ครับ โอเค ผมว่าเรื่องของโชคชะตาเนี่ยมันคงหลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะครับแล้วก็แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถทำได้ก็คือการมีสติในทุกๆสิ่งที่เราทำแล้วก็การให้กำลังใจซึ่งกันและกันผมคิดว่าอันนั้นคือ moment ดีๆที่ทุกคนควรจะมี
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับสุดท้ายนี้ผมขอให้นุ่นโชคดีนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ขอบคุณสำหรับเวลาอันมีค่าของนุ่นด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมเชื่อว่านะครับผู้ฟังคงได้รับสิ่งดีๆจากเรื่องราวในวันนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราคงจบกันเพียงเท่านี้วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณนุ่นอีกครั้งนะครับที่มาร่วมแชร์
ได้ค่ะยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ประสบการณ์ นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ฟังที่มีข้อเสนอแนะนะครับเกี่ยวกับโรคร้ายนี้นะครับก็สามารถไปโพสต์คอมเมนต์กันได้ที่ทาง Facebook และ Instagram นะครับ @mpodcast.co นะครับแล้วก็ทาง YouTube Channel ของเราด้วยนะครับที่ The Moment Podcast นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับคุณนุ่นขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บอกว่า
ก็คือต่อมน้ำเหลืองใช่ หมอก็เลยบอกว่าไม่ได้ละ คือหมอเนี่ยรู้เลยว่า <laughs> คนนี้ที่หนีคีโมหมอจำแม่น
<laughs> โอเค <laughs> คนนี้นี่เองที่ run away
คุณชื่อนี้นามสกุลหนีคีโมอะไร
อืม เออเออ
anyway หมอบอกว่า